สำหรับผลวิเคราะห์หน้าช่องมอนถือว่าพอเป็นไปตามคาดอยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยวคู่แรกผมต่อลิเวอร์พูลไปนะครับที่ครึ่งเมตร คู่นี้ก็ตายนะครับเจ้ากองไปนะครับที่ สองสอง และคู่ที่สองผมต่อดอร์ทมุนด์นะครับไปที่ปอปาคู่นี้ก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับจบเจ้ากองไปที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนคู่ที่สามผมลองยูเวนตุสไปที่ปอปานะครับผมคู่นี้ตายนะฮะยูเวนตุสแพ้ พี เอส วี ที่ สองหนึ่ง นะครับ และคู่ที่สี่คู่ พี เอส เชนะคู่นี้ถือว่ากินเต็มเลยนะครับ พี เอส เชถล่มไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์และคู่ที่ห้าต่อเรอัลมาดริดไปที่ครึ่งเมตรนะครับคู่นี้ก็กินเต็มเรอัลมาดริดชนะที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนคู่ที่หกนะผมรองพีมัดอาไกไปที่เกือบหนึ่งเมตรนะครับคู่นี้ก็กินเต็มนะฮะจบเจ้าไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมยังไงสำหรับวันนี้มาเริ่มกันใหม่อีกทีนะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมตัวตึงบอลเต็งนะฮะและสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับปี สองห้าหกแปด วันนี้ผมหยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะครับและการอาทิตย์วันนี้เป็นบอลถ้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของยูโรปาลีกแล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะโดยที่คู่แรกจะเป็นหน้าของโรม่าเปิดบ้านเจอกับปอร์โตนะครับคู่นี้ก็สามารถร่วมทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะและคู่ที่สองกาลาตาซารายเปิดบ้านเจออาร์เซอัลมาคู่ที่สามสเตโอบูคาเรสเปิดบ้านเจอ พี เอ โอ เค ส่วนคู่ที่สี่เรอัลโซเซดาดนะครับเปิดบ้านเจอมิดทิลแลนด์คู่ที่ห้าเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอ เค เอ แกนและคู่ที่หกไฮเดนเฮลเปิดบ้านเจอโคเปนเฮเกนส่วนคู่ที่เจ็ดพานาธิไนกอสนะครับเปิดบ้านเจอไวกิงเกอร์เรยาวิดและคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมจากเคโลเนียเปิดบ้านเจอกับบัสคาโทโพล่านะครับ แล้วก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะฮะสำหรับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะเป็นการคลาดเคลื่อนตลอดเวลานะครับถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ มาครับผมเรามาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของยูโรปาลีกนะฮะโดยจะเป็นทางด้านของ เอ เอส โรม่าเปิดบ้านเจอกับปอร์โตนะครับในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกเป็นทางด้านของโรม่านะครับต่อที่เกือบหนึ่งเมตรราคาสองล้านไปหนึ่งกิกที่ครึ่งเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันในรายการของยูโรปาลีกนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านโรม่านะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สิบห้าเลยนะครับโดยการได้แข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสองยิงได้สิบเสียไปหกเก็บมาได้อีกสิบสองแต้มส่วนทางด้านของปอร์โตอยู่ในลำดับที่สิบแปดเลยนะครับโดยการได้แข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสามยิงได้สิบสามเสียไปสิบเอ็ดเก็บมาได้อีกสิบเอ็ดแต้ม เฮดูเฮดแปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึงสี่ครั้งเลยนะครับและแถมเป็นการเสมอไปถึงสองครั้งแบ่งกันชนะไปทีมละหนึ่งครั้งเดี๋ยวสองนัดล่าสุดที่เจอนะครับผมก็เสมอไปทั้งสองนัดรวดเลยนะครับและแถมเป็นการเล่นในบ้านของปอร์โต้ทั้งสองนัดเลยนะฮะโดยนัดแรกนะครับผมจะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่เจ็ดของปีสองพันยี่สิบเอ็ดปอร์โต้เปิดบ้านเสมอกับโรม่าไปที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดจะเป็นการเจอกันในรายการนี้นะฮะเมื่อวันที่สิบสี่เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้าปอร์โต้เปิดบ้านเสมอกับโรม่าไปอีก หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านโรม่านะฮะพวกเขาสามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสองโดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูให้หนึ่งลูกต่อเกมนะครับและแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับวัดวาไปหนึ่งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะปาม่ามานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของปอร์โต้เองนะครับผลงานถือว่าดู drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับโดยสิบเกมของพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสี่โดยเฉลี่ยยิงให้ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตูให้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมนะฮะแต่ว่าทั้งสิบเกมนี้พวกเขาไม่สามารถเข้าวินได้เลยนะครับวัดวาไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสองครั้งโดยนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งบุกไปเฉือนชนะทางด้านของเฟอร์ไรเดนเซ่ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของโรม่านะครับผมถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะแถมห้านัดล่าสุดที่เล่นในบ้านมานี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะไปถึงสี่ครั้งก็เสมอไปอีกหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นการชนะปาม่านะครับที่ ห้าศูนย์ ชนะลาซิโออีก สองศูนย์ ชนะเจนัว สามหนึ่ง แล้วก็ชนะไฮทัชแฟรงก์เฟิร์ตอีก สองศูนย์ นะฮะส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านยันเสมอกับนาโปลีไปที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านของปอร์โต้ผลงานนอกบ้านก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับโดยห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองโดยจะมีแพ้นาซิอองนานที่ สองศูนย์ แพ้กิวเซนเต้ไปอีก สามหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของมัคคาบี้เทวาอิฟไปอีก หนึ่งศูนย์ เสมอกับริโออาฟไปอีก สองสอง แล้วก็เฉือนชนะเฟอร์เรนเซ่อีก หนึ่งศูนย์ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านโรม่านะครับผมนัดนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อทางด้านของจานูก้ามาซินี่นะฮะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขานัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของมาเตอัสซูเล่ลอเรนโซเปเลกินี่แล้วก็อาเตมดอบบิกนะครับส่วนทางด้านของปอร์โตเองก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของสตีเฟนยูสตากิโอดิอาโกชาโรอารันบาเรล่าแล้วก็ซามูอาเกโฮวานะครับ ถ้าเอาจริงๆนะฮะคู่นี้ถือว่าเกรดบอลไล่เลี่ยกันเลยนะครับแต่ว่าโรม่าขึ้นชื่อเรื่องผลงานในบ้านเลยนะครับที่เล่นในดีแล้วก็โคตรโหดเลยนะฮะโดยแปดนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างปอร์โต้ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับกับผลงานนอกบ้านและแถมผลงานตอนนี้ก็ถือว่าหนักไปที่เสมอเลยนะครับถ้าความน่าไว้ใจนะผมก็ยังมองว่าทางด้านของโรม่าดูน่าไว้ใจมากกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในด้านของโรม่านะฮะที่ครึ่งเมตร เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับผมโดยเป็นทางด้านของกาลาตาซารายเปิดบ้านกับอาเซตอัลมานะฮะในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าแฮนดิแคปแรกไปให้ทางด้านของกาลานะฮะต่อที่หนึ่งเมตรราคาสองลงไปหนึ่งคีที่เกือบหนึ่งเมตรและกำแพงสูงตอนที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันในรายการของยูโรปาลีกนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลาตาซารายนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สิบสี่เลยนะฮะโดยการได้แข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งยิงได้สิบเก้าเสียไปสิบหกเก็บมาได้อีกสิบสามแต้มส่วนทางฝั่งที่มีอาร์เซอัลมานะครับอยู่ในลำดับที่สิบเก้าโดยการที่พวกเขาแข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสามยิงได้สิบสามเสียไปสิบสามเก็บมาได้อีกสิบเอ็ดแต้ม Head to Head ของคู่นี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่สองครั้งเองนะครับเดี๋ยวนัดแรกจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่สิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่อาเซตอัลมาเปิดบ้านเสมอกับกาลาตาซารายนะครับไปที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดนะครับผมอาเซตอัลมาก็เปิดบ้านถล่มกาลาไปนะครับที่ สี่หนึ่ง เมื่อวันที่สิบสี่เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้า แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกาลานะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึงห้าครั้งเสมอสามก็แพ้ไปอีกสองโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมนะฮะและแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับวัดวาไปหนึ่งครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งบุกไปเฉือนชนะทางด้านของดิเชสปอร์นะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของอาร์เซตอัลมานะฮะผลงานถือว่าไม่หนีห่างกันมากเลยนะครับโดยสิบนัดล่าสุดของพวกเขาสามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกมแต่ว่าทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึงหกครั้งวัดวาไปหนึ่งครั้งนะครับจบเกมสูงอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มกาลาไปนะครับที่ สี่หนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลการในบ้านของกาลานะครับผมโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งโดยจะมีชนะแทบซอนสปอร์ที่ สี่สาม ชนะกัตเทไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับอิสตันบูลบิวเช็คไปอีก สองสอง เสมอดินาโมเคียฟไปอีก สามสาม ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านชนะคอนยาสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าทั้งห้าเกมนี้พวกเขาไม่สามารถเข้าวินมาได้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของ อาร์ เซ อัลมานะครับผมห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังดูดีเลยนะครับชนะไปถึงสองครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะเบต้าที่ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับ พี เอส วี ไปอีก สองสอง นัดต่อมาก็เจ้ากับอูเทคไปอีก ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็บุกไปแพ้กับโฟร์เรนเซ่ที่ สี่สาม แล้วก็ชนะวิลเลียมทาเวลไปอีก สองศูนย์ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวทางฝั่งของเจ้าบ้านกาลานะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วแถมพวกเขามีข่าวดีด้วยนะฮะโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของวิกเตอร์โอซิเมนดามิซอนซานเชสแล้วก็ลูคัสตอเรล่านะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะฮะทางด้านของตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะเป็นชื่อทางด้านของโรลันซันไลดิสเมอร์เทนบาริสอัลเปอร์ยูมาสแล้วก็วิกเตอร์โอซิเมนนะฮะส่วนทางด้านของ อาร์ เซ อัลมานะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีข่าวดีอีกเช่นเดียวกันนะฮะโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของคริสติยานเบลิสนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเชเวนไมนัสเออร์เนสโปคูเมเคลาโดแล้วก็ชอยไพลอตนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมนัดที่แล้วนะฮะทางด้านของ อาร์ เซ อัลมาก็เปิดบ้านถล่มกาลาไปที่ สี่หนึ่ง เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับผมทางด้านของ อาร์ เซ อัลมานัดนี้น่าจะไม่กลับบ้านเป็นมือเปล่านะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านกาลานะครับผมผลงานในบ้านก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะและแถมวันนี้พวกเขาก็ได้ตัวหลักอีกสามรายกลับมาช่วยทีมได้อีกด้วยนะครับซึ่งผมมองว่านัดนี้น่าจะตึงเปรียเลยนะฮะแต่ผมว่าโจทย์ที่เปิดมาให้อาจจะยากเกินไปนิดนึงนะฮะสำหรับทางด้านของกาลาตาซารายนะครับโดยสิบนัดล่าสุดในทุกรายการพวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่สองครั้งเองนะฮะซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับผมทางด้านของ อาร์ เซ อัลมานัดนี้น่าจะมีแววมากกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของ อาร์ เซ อัลมานะครับที่หนึ่งเมตร ต่อมาในคู่ที่สามนะครับก็จะเป็นทางด้านของสเตโอบูคาเรสเปิดบ้านเจอกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะฮะโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันในรายการของยูโรปาลีกนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านสเตโอบูคาเรสนะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปแปดครั้งชนะสี่เสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสองยิงได้สิบเสียไปเก้าเก็บไปได้อีกสิบสี่แต้มส่วนทีมอย่าง พี เอ โอ เค นะครับอยู่ในลำดับที่ยี่สิบสองเลยนะฮะโดยการที่แข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงได้สิบสองเสียไปสิบเก็บไปได้อีกสิบแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่สี่ครั้งโดยจะเป็นทางด้านของสเตโอบูคาเรสที่สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็ พี เอ โอ เค ชนะไปอีกหนึ่งครั้งซึ่งสองนัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งของสเตโอบูคาเรสที่สามารถเหมาชนะไปสองนัดรวดโดยนัดแรกนะครับผมสเตโอบูคาเรสก็บุกไปชนะได้นะครับที่ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันที่สี่เดือนที่สิบของปีสองพันยี่สิบสี่ส่วนนัดล่าสุดนะครับผมสเตโอบูคาเรสก็บุกไปเฉือนชนะได้นะครับที่ สองหนึ่ง เมื่อวันที่สิบสี่เดือนที่สองของปีสองพันยี่สิบห้านะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสเตโอบูคาเรสต์พวกเขาสามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง ห้า ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของกอเรียบูซัวนะครับที่ สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งของ พี เอ โอ เค นะครับผม สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง สี่ ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มทางด้านของเรเมียงไปนะครับที่ เจ็ดศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของสเตโอบูคาเรสนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของฮัมบูร์กนะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอให้กับเฮอร์เมนสตัดไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับแมนยูนะครับไปอีก สองศูนย์ แล้วก็เจ๊ากับทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ ครูไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านชนะเซฟซี่ไปอีก สามศูนย์ นะครับ เรามาดูทางด้านของ พี เอ โอ เค ก่อนนะครับผม โดยผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้ง โดยจะมีแพ้กับเอเทนที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับพานาธิไนกอสอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็บุกไปเสมอกับทางด้านของอาริสซาโลนิกาที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับเรอัลโซเซดาดอีก สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็บุกไปถล่มทางด้านของเคเต้ที่ ห้าศูนย์ เลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฝั่งของเจ้าบ้านสเตโอบูคาเรสนะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ และตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของดานิเอลบิลิเกีย แล้วก็จูริชิชอตตินะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่าง พี เอ โอ เค นะครับ จะมีตัวแบนเพิ่มประมาณหนึ่งรายนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของไทซอนบาเซลลอสนะครับ ที่โดนใบเหลืองสองใบจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวเจ็บไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ และตัวชูโรงของพวกเขานัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของ เอ็ม บี วาน่าซาบาสตาเป็นตัวความหวังของหมู่บ้านนะครับ สำหรับคู่นี้ผมยกให้ทางด้านของสเตโอบูคาเรสนะครับผมดูดีกว่าแบบชัดเจนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลงานสามนัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปสามนัดรวดและหนึ่งในนั้นคือการที่บุกไปชนะทางด้านของ พี เอ โอ เค ได้นะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของ พี เอ โอ เค นะครับผมผลงานของพวกเขาก็ถือว่าสวิงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของเคเต้มาได้ที่ ห้าศูนย์ นะครับแต่ว่าสี่นัดก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีไปถึงสามเกมเลยนะครับที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้อีกด้วยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปในหน้าของสเตโอบูคาเรสนะครับที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่เลยนะครับผมโดยจะเป็นทางด้านของเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับมิดทิวแลนด์นะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของเรอัลโซเซดาดต่อที่หนึ่งเมตรราคาสองล้านเข้าไปหนึ่งคิกนะครับอยู่ที่เมตรยี่สิบห้าและกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งหนึ่งกับสามเมตร โดยปัจจุบันในรายการของยูโรปาลีกนะครับผมโดยเราฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่สิบสามเลยนะฮะโดยการได้แข่งไปแปดครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งยิงได้สิบสามเสียไปเก้าเก็บมาได้อีกสิบสามแต้มส่วนทางด้านของมิดทิวแลนด์อยู่ในอันดับที่ยี่สิบเลยนะครับโดยการได้แข่งไปแปดครั้งชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสามยิงได้เก้าเสียไปเก้าเก็บมาได้อีกสิบเอ็ดแต้ม Head to Head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเรอัลโซเซดาดที่สามารถบุกไปชนะมิดทิลแลนด์ได้ที่ สองหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนที่ สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าประมาณ หก วันที่แล้วนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดจากธุรกิจของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับวัดวาไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก เจ็ด ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของเรอัลเบติสนะครับที่ สามศูนย์ ส่วนทางด้านของมิดทิลแลนด์นะฮะผลงาน สิบ เกมล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึง หก ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไป หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะลิงบี้ไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะ ชนะไปถึง สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยชิมิชนะลาโยที่ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเคตาเฟ่อีก สามศูนย์ นัดต่อมาก็ชนะ พี เอล เค ไป สองศูนย์ ชนะโอซาซูน่าไปอีก สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะ พวกเขาก็เปิดบ้านชนะเอสปันยอลที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งมิดทิลแลนด์โดยผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่นอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่ สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่บุกไปแพ้กับสเตโอบูคาเรสต์ที่ สองศูนย์ แพ้วีบอกไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของเวเจลนะครับอีก สามศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับปอร์โต้ไปอีก สองศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปชนะทางด้านของโดกเลสลาสกาดนะครับที่ สองศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมและแถมเขามีข่าวดีอีกด้วยนะครับโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของอัลบาโรโอดิโอโซราพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับทางด้านของตัวชูโรงนะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของออรี่ออสการ์สันทาเคฟุซาคุโบเชอร์โดเบเกอร์แล้วก็บาอิสเมนเดสนะฮะส่วนทางด้านของมิดทิลแลนด์ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของฟรานโกรินโยอดัมบุกซ่าอาร์ลซิมเซียแล้วก็ดานี่ซิลวานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าทางด้านของเรอัลโซเซดาดน่าจะไม่กลับบ้านไปมือเปล่านะครับและแถมนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันนะครับก็บุกไปชนะได้ที่ สองหนึ่ง และบวกกับผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะโดย สิบเอ็ด นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง เก้า ครั้งเลยนะครับและแถมผลงาน สาม นัดล่าสุดในรายการนี้นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไป สาม นัดรวดซึ่งสวนทางกับทางด้านของมิดทิลแลนด์พอสมควรเลยนะครับที่ผลงานนอกบ้านแปดนัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาแพ้ไปถึง หก นัดและแถมผลงานนอกบ้านในรายการนี้นะครับโดย สาม นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาแพ้ไปถึง สอง นัดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปในหน้าของเรอัลโซเซดาดนะครับที่ หนึ่ง เมตร เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับ จะอยู่ในศึกของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โดยจะเป็นหน้าของเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับ เค เอ เกนในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของเรอัลเบติสนะครับตอนที่เมตรยี่สิบห้า ราคาสองร้อยลงไปหนึ่งกิโลที่หนึ่งเมตร และกำแพงสูงต่ำที่เกือบสามเมตรถึงสามเมตร ณ ปัจจุบันรายการของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสอยู่ในอันดับที่ สิบห้า เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป หก ครั้งชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ยิงได้ หก เสียไป ห้า เก็บมาได้อีก สิบ แต้ม ส่วนทางด้านของเกนนะฮะอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป หก ครั้งชนะ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ยิงได้ แปด เสียไป แปด เก็บมาได้อีก เก้า แต้ม Head to Head ของคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเรอัลเบติสที่บุกไปถล่มเกนในที่ สามศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนที่สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดจากทุกรายการของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สี่ ครั้ง เสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้ถึง ห้า ครั้ง จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเรอัลโซเซดาดไปที่ สามศูนย์ ส่วนทางฝั่งของเกนนะครับผมผลงาน สิบ นัดล่าสุดมานี้พวกเขาชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สาม โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเลยครับ แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวิวได้เพียงแค่ สอง ครั้ง แล้วก็วัดวาไปอีก สอง ครั้งนะครับ จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับผมพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะเบียร์ช็อตไปที่ สามสอง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของเฮลซิงกิที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับลาโยไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็เปิดบ้านแพ้อาราเบสไปอีก สามหนึ่ง แล้วก็สามารถยันเสมอกับแอตเลติกบิลบาไปได้อีก สองสอง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดาดไปที่ สามศูนย์ ส่วนทางด้านของเกนนะฮะผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านจะหนักไปที่เสมอนะครับ เสมอไปถึง สาม ครั้ง ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีแพ้ลาน เอฟ ซี ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะสตองดาร์ลีเอสไปได้ที่ หนึ่งศูนย์ และอีก สาม นัดล่าสุดก็เสมอไป สาม นัดรวดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เสมอกับเดนเดอร์ที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับอุสเทวรีริเวนไปอีก ศูนย์ศูนย์ เสมอกับเมเชเลนไปอีก สามสาม นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและแถมตัวเจ็บของพวกเขาจะมีเพียงแค่หนึ่งรายเองนะครับโดยจะเป็นทางด้านวิลเลียมคาวันโยส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะฮะนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอิสโกเคเซเลียบาบิล่าเซดิตบากัมบู แล้วก็แอนโทนีนะครับส่วนทางด้านของเกนเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของสเวนคัมดันเต้วานเซียดันดี้กุดยอเซนแล้วก็อาชีบาวนะครับ สำหรับคู่นี้ผมยกให้ทางด้านของเรอัลเบติสถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะฮะ และแถมนัดที่แล้วได้เจอนะครับ ทางฝั่งของเรอัลเบติสก็สามารถบุกไปถล่มได้ที่ สามศูนย์ และแถม สอง นัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไป สอง นัดรวด และแถมพวกเขาก็สามารถทำประตูไปได้ถึง หก ประตูเลยนะครับ ไม่เสียสักประตู ซึ่งสวนทางกับทางด้านของเกนพอสมควรนะครับ ที่ สาม นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็เสมอไป สาม นัดรวด และแถม สิบ นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้ง แต่ว่าเสมอไปถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบทางด้านของเรอัลเบติสนะครับที่ หนึ่ง เมตรนะฮะ เรามาต่อคู่ที่ หก เลยนะครับผมโดยเป็นทางด้านของไฮเดนเฮลเปิดบ้านเจอกับโคเปนเฮเกนนะฮะในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า โดยแฮนดิแคปแรกเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่ สอง เมตรครึ่งณปัจจุบันรายการของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะครับอยู่ในลำดับที่ สิบหก เลยนะฮะโดยการได้แข่งไป หก ครั้งชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ยิงได้ เจ็ด เสียไป เจ็ด เก็บมาได้อีก สิบ แต้มส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนนะครับผมอยู่ในลำดับที่ สิบแปด โดยการได้แข่งไป หก ครั้งชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ยิงได้ แปด เสียไป เก้า เก็บมาได้อีก แปด แต้มนะครับ Head to Head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นฝั่งของไฮเดนเฮลที่สามารถบุกไปชนะทางด้านของโคเปนเฮเกนได้ที่ สองหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หก โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูให้ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง สาม ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้ไมล์ศูนย์ห้าไปในฮะที่ สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับผมถือว่าดูดีกว่าเลยนะฮะ โดย สิบ นัดล่าสุดมานี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง หก ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูให้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมนะครับ และแถมทั้ง สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินมาได้ถึง สี่ ครั้ง จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งบุกไปเฉือนชนะแลนเดอร์ได้นะครับที่ สองหนึ่ง แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของไฮเดนเฮลนะฮะ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับ ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง จะมีเสมอกับเซนต์เกาเลที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินนะครับไปได้อีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับซังเปาลีอีก สองศูนย์ แพ้ดอร์ทมุนด์อีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับไมน์ศูนย์ห้าอีก สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างเช่นเดียวกันนะฮะ โดยการที่พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่บุกไปแพ้กับลาปิดเวียนนาที่ สามศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของชิลเคบอกอีก สามศูนย์ นัดต่อมาก็บุกไปแพ้กับเอลเช่ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้อาร์ฮุส เอ จี เอฟ อีก สี่สาม นะครับ นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะ พวกเขาก็บุกไปเฉือนชนะแลนเดอร์นะครับที่ สองหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผม ทางฝั่งของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะครับ ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะฮะ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของยูเลียนนีฮุส พอลวาร์เนอร์ มาติอัสทอนซัก แล้วก็เลโอซีเอนซ่านะครับ ส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนเอง ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม และแถมพวกเขาก็มีข่าวดีอีกด้วยนะครับโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวทางด้านของเควินดิกนะครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของจอร์แดนราสัน วิกเตอร์คลาสสัน แล้วก็โลแบร์นะครับ ถ้าเอาจริงๆนะครับผมทางฝั่งของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะฮะผลงานในลีกถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับโดยการที่พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบหก จากเกมลีกนะฮะซึ่งผลงานในรายการนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับและแถมนัดล่าสุดในรายการนี้นะฮะพวกเขาก็เพิ่งบุกไปชนะทางด้านของโคเปนเฮเกนได้ที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับจุดอ่อนของพวกเขาคือการเล่นนอกบ้านเลยนะครับโดยสามนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะนัดนี้ทางด้านของไฮเดนเฮลน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไว้หน้าของไฮเดนเฮลนะฮะที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะครับผมโดยเป็นด้านของพานาธิไนกอสเปิดบ้านเจอกับไวกิงเกอร์เรยวิกนะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ด้านของพานาธิไนกอสนะครับต่อที่สองเมตรราคาสองล้านออกไปหนึ่งกิกนะครับอยู่ที่เกือบสองเมตรและกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรยี่สิบห้าถึงสามเมตรครึ่งณปัจจุบันรายการของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับผมอยู่ในอันดับที่สิบสามโดยการที่พวกเขาแข่งไปหกครั้งชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองยิงได้สิบเสียไปเจ็ดเก็บมาได้อีกสิบแต้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างไวกิงเกอร์นะครับผมอยู่ในอันดับที่สิบเก้าโดยการที่พวกเขาแข่งไปหกนัดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองยิงได้เจ็ดเสียไปแปดเก็บมาได้อีกแปดแต้มนะครับ Head to head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งนัดเองนะฮะแล้วก็จะเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์นะครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่ สองหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่สิบสี่เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้านะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดจากธุรกิจของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สาม โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับ และแถมทั้งสิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่ สอง ครั้งเองนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง โดยนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของโวลอสไปนะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของไวกิงเกอร์เองนะฮะ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สาม โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สองจุดสาม ลูกต่อเกมนะครับแถมทั้งสิบเกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมสูงไปอีกห้าครั้งซึ่งนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของพานาธิไนกอสไปนะครับที่ สองหนึ่ง และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับก็ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะเดี๋ยวห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะทางด้านของอะโดมิตอสที่ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอให้กับทางด้านของโอลิมเปกอสไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะทางด้านของเอเธนอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเครเต้ไปได้อีก สามสอง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะฮะพวกเขาก็เปิดบ้านชนะโวลอสที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมอย่างไวกิงเกอร์นะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นการที่เสมอกับโนอาที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับโคโปโวไปอีก สี่สี่ นัดต่อมาก็เสมอกับลินไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของ ไอ อาร์ เรยวิกไปอีก หกหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับพวกเขาก็บุกไปเสมอกับทางด้านของฟาโจเนอร์นะครับที่ สองสอง ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวทางฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทางด้านของตัวชูโรงของพวกเขานัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอนาสตาซิออส บาคาเซตัส ฟิลิปยูริชิช อเล็กซานเดอร์เยเรเมเยฟ และก็เตเต้นะครับส่วนทางด้านของไวกิงเกอร์นะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเอริงกูอานัสสัน อารอนเอลิส เดนิเอลฮาร์ฟสเตสัน แล้วก็อาลีซิกูพาสันนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะฮะค่อนข้างที่จะดูเหนือกว่าทางด้านของชื่อชั้นนะครับแต่ว่าผลงานของพวกเขาถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะฮะโดยที่สี่นัดล่าสุดจากรายการพวกเขาแพ้ไปถึงสามนัดเลยนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านของพวกเขาถือว่าโคตรโหดเลยนะครับเดี๋ยวสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะไปได้ถึงแปดครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งแต่ว่าส่วนมากจะเป็นการเฉือนชนะเกือบตลอดเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับโจทย์ที่เปิดมาให้วันนี้อาจจะยากเกินไปนะฮะสำหรับทางด้านของพานาธิไนกอสนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรองมาทางด้านของไวกิงเกอร์นะครับที่สองเมตร และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นหน้าของจาเกโรเนียเบลีสต็อกเปิดบ้านเจอกับบัสคาโทโพล่านะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางด้านของจาเกโรเนียนะครับตอนที่เมตรยี่สิบห้าราคาสองแล้วเข้าไปหนึ่งกินนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่งแล้วก็แพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้าณปัจจุบันรายการของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโดยปัจจุบันนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านจากเกมโรเนียนะครับอยู่ในลำดับที่เก้าเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปหกครั้งชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้อีกหนึ่งครั้งยิงได้สิบเสียไปห้าเก็บมาได้อีกสิบเอ็ดแต้มนะครับส่วนทางฝั่งทีมงานบัคคาโทโวล่านะครับอยู่ในลำดับที่ยี่สิบสี่เลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปหกครั้งชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้อีกสามยิงได้สิบเสียไปสิบสามเก็บมาได้อีกเจ็ดแต้ม Head to head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าของจาเกโลเนียนะครับที่สามารถบุกไปชนะได้ที่ สามหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนที่สองปีสองพันยี่สิบห้า แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านจากเกมโลเนียนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกม และแถมเมื่อ สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินได้ถึง สาม ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของมอเจลอลูบินไปได้ สามศูนย์ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างบัคคาโทโวล่านะครับผม สิบ นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก ห้า โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สอง ลูกต่อเกมเลยนะครับ และแถมเมื่อ สิบ เกมนี้พวกเขาสามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สาม ครั้งวัดปาไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้เท็กซ์ติสลาไปที่ สองหนึ่ง นะครับ ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของจากเกมโนเนียนะฮะถือว่าตึงเปี้ยเลยนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก หนึ่ง ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่ชนะทางด้านของโซเฟียที่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ชนะมารีบอลไปได้อีก สองศูนย์ นัดต่อมาก็เสมอให้กับปาซิตานไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะให้กับทางด้านของราโดเมียไปอีก ห้าศูนย์ นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านชนะทางด้านของมอเตรอลูบินไปได้อีก สามศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างบัคคาโทโวล่านะครับผมผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง โดยจะมีชนะโนวีเบลเกตนะครับที่ สองศูนย์ แล้วก็เสมอกับทางด้านของออสเตรียเวียนาไปอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับทางด้านของมาริบอลไปอีก สี่สาม แล้วก็ชนะซาเกบี้ลูบินไปได้อีก สามศูนย์ นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านของมัสโดลูกานี่ที่ สี่หนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวทางฝั่งของเจ้าบ้านจากเกมโดเนียนะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเคซุสอิมาฟแล้วก็อัลฟิบิโกปูรูนะครับส่วนทีมอย่างบัคคาโทโบล่านะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของมิลานลาดินมิลอสวูลิสเพสติกเอ็มบุงกูแล้วก็มาโกลาไซติสนะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะ ถ้าเรามาเทียบภาษีกันนะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านจากเกโรเนียนะครับ ถือว่าดูดีกว่าเลยนะฮะ และแถมผลงานในรายการนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานสี่นัดล่าสุดนะฮะ พวกเขาสามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง ซึ่งสวนทางกับทางด้านของบักก้าโทโบล่าพอสมควรเลยนะครับ ที่ สี่ นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็แพ้ไปสี่นัดรวด และแถมผลงานนอกบ้านนะครับผมก็ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรนะฮะ โดยสิบนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้ง ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อไปหน้าของจากเกโรเนียนะครับที่เมตรยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างผมแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากในค่ำคืนแบบนี้นะฮะ ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับผม และแปลคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้าง โดยคู่แรกผมต่อโรม่าที่ครึ่งเมตร และคู่สองรองอาร์เซอัลมาครับที่หนึ่งเมตร ส่วนคู่ที่สามผมวางสเตโอบูคาเรสนะฮะไปที่เสมอ และคู่ที่สี่ต่อเรอัลโซเซดาที่หนึ่งเมตร และคู่ที่ห้าก็ต่อเรอัลเบติสนะครับที่หนึ่งเมตร และคู่ที่หกผมวางไฮเดนเฮลนะฮะที่เสมอ ส่วนคู่ที่เจ็ดรองไวกิงเกอร์นะครับที่สองเมตร และคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับผมต่อพนันหน้าของจาเกโรเนียที่เมตรยี่สิบ ห้า แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับผมราคาอาจจะเป็นการคลาดเคลื่อนตลอดเวลานะครับถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ